สวัสดีครับผมมินพระเครื่อง3มิตินะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการจับกระแสพระเครื่องก็เป็นรายการที่จะบอกค่านิยมประมาณการของพระเครื่องรุ่นต่างๆที่มีความนิยมในตลาดนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะส่วนอาจารย์เอกนะครับก็จะไปทำรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆนะครับเป็นการบอกจุดชี้ตำหนิจุดตายต่างๆเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับในรุ่นที่นิยมนะฮะก็จะมีการอัปเดตในทุกๆวันนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตยังไงเราแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เรากลับมาพบกับ10 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือ ในช่วงปีใหม่นี้นะครับเดี๋ยวชมกันเลยครับ รายการแรกของวันนี้นะครับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพิธีวัดประสาทปี 06 เนื้อดินมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับพระผงหลวงปู่ทองปี 2476 นะครับเนื้อดินมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,800 บาทถึง 4,200 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับ ปกใบมะขามช้างคู่หลวงพ่อเงินปี 26 นะครับเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 2,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ ลูกอมหลวงพ่อพิงค์นะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติรุ่นแรกก่อนปี 2500 นะครับเนื้อดินมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 10,000 ถึง 19,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 50,000 ถึง 80,000 บาทนะครับ ราคาเนี่ยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ลูกอมหลวงพ่อไล้วัดเขายีสานมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 10,000 ถึง 25,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะฮะ ไม้ภูหลวงปู่ภูทรงจุกน้ำป่า เนื้อไม้นะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 100,000 ถึง 150,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเม็ดประคำหลวงปู่บุญเนื้อผงคุกลักมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 500 ถึง 1,800 บาทนะครับ และรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อหยอดนั่งพานปี 37 เนื้อกระไหลทองนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 500 ถึง 1,200 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือนะฮะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมเราทั้งสองท่านนะครับกับผมมินทร์ 3มิติและอาจารย์เอกในรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆและรายการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก่อนจากกันเนี่ยผมฝากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะฮะฝากกด Subscribe ไลค์และแชร์ให้เราหน่อยนะครับวันนี้นะครับเวลาดีของเราหมดลงแล้วนะครับผมมินทร์ พระเครื่อง 3มิติต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ